เพื่อภารกิจนำห้าคนไทยกลับบ้าน ทันทีที่ได้รับการประสานขอความช่วยเหลือจากทางการลาว ตำรวจชุดพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคล ซึ่งมีพลตำรวจเอกจรัมพรเป็นหัวหน้าทีม ได้เดินทางเข้าไปยังเมืองปากเซ แขวงจำปาสักประเทศลาว โดยได้ประสานงานอย่างใกล้ชิดกับนายสมมาตรพลเสนา รัฐมนตรีกระทรวงโยธาธิการและการขนส่งของประเทศลาว เพื่อให้ความร่วมมือในการตรวจพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคล ผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์เครื่องบินของสายการบินลาวแอร์ไลน์ ซึ่งประสบอุบัติเหตุตกกลางแม่น้ำโขงในครั้งนี้
ຕຳຫຼວດໄທມາສະໜັບສະໜູນຊ່ວຍ ຂ້າພະເຈົ້າຄິດວ່າຕົ້ນຕໍແມ່ນພິສູດອັນນ່າຜູ້ອັນນ່າອັນນັ້ນອັນນັ້ນບຸກຄົນນີ້ລະ ກັບອັນທີສອງລະແມ່ນໂລງເຢັນຮະ ໂລງສົບເຢັນຮະ ເພື່ອມ້ຽນສົບ ເພາະວ່າຊ້ຳຊາພິສູດແລ້ວເນາະ ສະນັ້ນຂອບໃຈຫຼາຍໆທີ່ວ່າທີມງານເພິ່ນມາພໍດີຖືກເວລາແລ້ວເນາະ ກໍຊິຂອບໃຈໄດ້ແລ້ວເນາະ ຂ້າພະເຈົ້ານີ້ພູດນ້ອຍເຮັດຫຼາຍ ເອີ ເອົາ ເວົ້າຍາກ ແຕ່ຂ້າພະເຈົ້າຄືວ່າພວກຂ້າພະເຈົ້າຈະພະຍາຍາມສຸດທີ່ໄວເທົ່າທີ່ຈະໄວໄດ້ ອັນນີ້ນີ້ເພາະວ່າລັດຖະບານໄດ້ແຕ່ງຕັ້ງໃຫ້ຂ້າພະເຈົ້າເປັນປະທານຄະນະສືບສວນສອບສວນນີ້ ຈະເຮັດໄວເທົ່າທີ່ຈະໄວໄດ້ ແຕ່ວ່າກໍຕ້ອງຕ້ອງການເວລາເນາະ ເພາະຈະຕ້ອງຫາກ່ອງດຳຕ່າງໆ ແລ້ວຖ້າໄດ້ກຳ ຖ້າພວກຂ້າພະເຈົ້າມີຂໍ້ມູນລະອຽດ ຈະມີການແຈ້ງໃຫ້ສື່ມວນຊົນຊາບ
ทีมพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ปักหลักตรวจพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคล ศพผู้เสียชีวิตอยู่ที่วัดจีนในเมืองปากเซ สถานที่ซึ่งทางการลาวใช้เป็นพื้นที่พักศพ โดยทุกศพที่ทีมค้นหาสามารถหาเจอขึ้นมาได้จากลำน้ำโขง จะถูกส่งมารอรับพิสูจน์ศพเพื่อยืนยันเอกลักษณ์บุคคลที่นี่ ขณะที่ทีมงานพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลจากไทย พร้อมให้การช่วยเหลือญาติผู้เสียชีวิตทุกประเทศที่เข้ามาร้องขอให้ช่วยพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคล พร้อมทั้งให้ความสำคัญในการตรวจพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลผู้เสียชีวิตที่สงสัยว่าเป็นคนไทย เพื่อยืนยันบุคคลและนำคนไทยทั้งห้าคน ซึ่งประสบเหตุเสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้กลับบ้านให้ได้โดยเร็วที่สุด การตรวจพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคล ผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์เครื่องบินของสายการบินลาวแอร์ไลน์ตกครั้งนี้ทำได้ค่อนข้างยาก เนื่องจากศพจำนวนไม่น้อยอยู่ในสภาพไม่สมบูรณ์ ซึ่งเกิดจากแรงกระแทกหรือแรงเหวี่ยง ระหว่างเครื่องบินตกลงลำน้ำ บางศพขาดท่อนไม่สามารถยืนยันบุคคลได้ด้วยการมองด้วยสายตา ขณะที่หลายศพอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ เสื้อผ้า ข้าวของเครื่องใช้ รวมถึงเอกสารหลักฐานแสดงตัวบุคคล ซึ่งผู้ตายมีติดตัวยังอยู่ครบ เมื่อญาติใกล้ชิดเห็นศพสามารถยืนยันตัวบุคคลได้ เจ้าหน้าที่ทางการลาวก็จะส่งศพคืนให้กับญาติ เพื่อนำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนา เจ้าหน้าที่ทางการลาวก็จะส่งศพคืนให้กับญาตินำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนา
ผมก็ได้ประสานกับเจ้าที่นะครับ ว่าได้มีการเก็บลายนิ้วมือไว้บ้างหรือยัง ก็ทราบว่าก็มีการพิมพ์ไว้บางส่วนนะครับ พิมพ์มือที่บอกพิมพ์มือไว้เนี่ย มีคุณภาพอย่างไรชัดเจนหรือไม่ ถ้าหากชัดเจนเนี่ย เราเนี่ยนำพิมพ์มือของของคนไทยนะครับ ที่เรากังวลหรือหลาย ๆ ประเทศกังวลก็คือกลัวที่จะรับศพผิด แต่ตอนนี้ก็บอกว่าศพของชาวต่างชาติเนี่ยที่เป็นลักษณะของฝรั่งเนี่ยยังไม่มีการรับไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เรียนแล้วว่าไม่ว่าจะลายนิ้วมือ หรือ ดี เอ็น เอ นะครับหรือแม้แต่ประวัติพิมพ์ฟันเนี่ยเราเนี่ยเตรียมหมอฟันทางด้านนิติเวชมา ซึ่งเรามีเครื่องเอ็กซเรย์ฟันครับ
ในส่วนของคนลาวมีการระบุโดยญาติโดยระบุจากข้าวของติดตัวใครที่จำได้เขาก็รับไปแล้วอย่างไรก็ตามเราก็จะขอตรวจสอบด้วยว่าศพที่ได้ปล่อยออกไปมีการพิมพ์ลายนิ้วมือหรือไม่ แล้วเราก็จะนำมาตรวจสอบกับลายนิ้วมือของคนไทยที่นำมาด้วยอีกส่วนหนึ่งในส่วนที่เหลือเราได้นัดพิสูจน์หลักฐานและนิติเวชของเขามาร่วมกันพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลตามหลักสากล ซึ่งมีทั้งตรวจลายนิ้วมือตรวจ ดี เอ็น เอ รวมทั้งลายไหนที่มีชิ้นส่วนของฟันหรือชิ้นส่วนของกะโหลกอยู่เราก็จะเก็บประวัติของฟันเพราะเราเอาเครื่องสเตฟันมาด้วย พลตำรวจเอกจรัมพรบอกถึงขั้นตอนการตรวจพิสูจน์หลักฐานเอกลักษณ์บุคคล ภายหลังที่เจ้าหน้าที่ไทยมีโอกาสทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ของประเทศลาว ทีมงานพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติประสานความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ลาวปฏิบัติภารกิจพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลของผู้เสียชีวิตจากเหตุเครื่องบินตกครั้งนี้อย่างใกล้ชิดโดยยึดตามหลักสากลภายหลังจากกระบวนการจัดวางระบบการดำเนินการตรวจพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลตามหลักสากลแล้วภารกิจตรวจพิสูจน์ศพก็เริ่มขึ้นทันทีโดยศพผู้เสียชีวิตเมื่อถูกนำมาส่งยังวัดจีนก็จะผ่านขั้นตอนการตรวจเก็บข้อมูลเอกลักษณ์ภายนอกเช่นเสื้อผ้าที่สวมใส่ทรัพย์สินและข้าวของเครื่องใช้รวมถึงเอกสารที่มีติดตัวหลังจากนั้นก็ผ่านขั้นตอนการจัดเก็บลายนิ้วมือก่อนที่จะสู่กระบวนการชันสูตรศพและขั้นตอนของการจัดเก็บ ดี เอ็น เอ รวมถึงการเอ็กซเรย์ฟัน เนื่องจากสภาพศพที่ค่อนข้างเปื่อยยุ่ยเพราะชิ้นเนื้อแช่อยู่ในน้ำเป็นเวลานานเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบในการตรวจสอบลายนิ้วมือต้องปฏิบัติงานอย่างระมัดระวังเพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับศพโดยรายที่สภาพศพมีความพร้อมก็จะพิมพ์ลายนิ้วมือโดยตรงจากมือของศพหากนิ้วมือใดผิดแผกไปจากปกติก็จะใช้น้ำฉีดเข้าไปในนิ้วเพื่อให้เกิดลายนิ้วมือปรากฏชัดเจนจึงจะจัดเก็บตัวอย่างลายนิ้วมือ ขณะที่ศพชิ้นใดเนื้อเปื่อยยุ่ยเกินความสามารถที่จะจัดเก็บพิมพ์ลายนิ้วมือได้โดยตรงผู้เชี่ยวชาญก็จะลอกหนังออกมาสวมทับกับมือของผู้เชี่ยวชาญแล้วจัดพิมพ์ลายนิ้วมือลงไปในแผ่นจัดเก็บลายนิ้วมือแทน ขณะที่การตรวจสอบ ดี เอ็น เอ ก็เกิดความยุ่งยากในระดับหนึ่ง เนื่องจากชิ้นเนื้อเสียหาย บางศพเจ้าหน้าที่จึงจำเป็นจะต้องนำชิ้นกระดูกไปตรวจหา ดี เอ็น เอ แทน หลังจากนั้นจึงใช้เครื่องเอ็กซเรย์ฟัน จัดเก็บข้อมูลฟันเข้าสู่ระบบโปรแกรมเปรียบเทียบประวัติการทำฟันของผู้สูญหาย
คือจากวันนี้นะครับเท่าที่ทราบเนี่ยเมื่อกี้ได้ยินจากทางทางลาวบอกว่า พบเนี่ยประมาณน่าจะยี่สิบเจ็ดศพแต่ว่าไม่แน่ใจว่ายี่สิบเจ็ดจริงเปล่าเพราะบางอันมาบางส่วนมาเป็นชิ้นส่วนแต่ขณะนี้ในในที่สุสานแห่งนี้ก็มีศพยี่สิบเอ็ดศพนะครับก็ในส่วนของคนลาวเนี่ยก็ได้มีการระบุนะครับโดยญาติเนื่องจากระบุในเรื่องของสิ่งของที่ติดตัวแล้วก็มีการจำได้เนี่ยเขาก็รับไปแล้วแต่อย่างไรก็ตามพรุ่งนี้เราก็ขอจะตรวจสอบด้วยว่าบุคคลที่เขาได้ปล่อยออกไปเนี่ย เขาบอกมีการพิมพ์มือแล้วเนี่ยเราก็จะมาตรวจกับพิมพ์มือของคนไทยด้วยอีกส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็สำหรับในส่วนที่เหลือเนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยเราก็นัดทางเจ้าหน้าที่ทางทั้งพิสูจน์หลักฐานแล้วก็ทางนิติเวชของเขาที่นี่นะครับก็เราจะมาร่วมกันในการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลตามหลักสากลซึ่งเราจะต้องมีการทั้งตรวจลายมือเก็บ ดี เอ็น เอ แล้วรวมทั้ง รายไหนที่ที่ยังมีในเรื่องของชิ้นส่วนของฟันหรือ ชิ้นส่วนของกะโหลกอยู่เราก็จะเก็บประวัติของของฟันเพราะเราเอาเครื่องเอ็กซเรย์ฟันมาด้วยนะครับต้องใช้ครับเพราะที่นี่เขาบอกเขาไม่มีเมื่อกี้ผมถามนะไม่มีในส่วนของกรุงเทพเนี่ยเราก็บอกว่าญาติพี่น้องที่เป็นญาติชิดเนี่ยนะครับจะต้อง ขอเก็บ ดี เอ็น เอ พ่อแม่นะครับหรือลูก ทางนี้เมื่อกี้ทางทางท่าน รัฐมนตรีลาวก็ได้มามามาตรวจเยี่ยมที่นี่ผมก็เลยเรียนว่าในส่วนของคนลาวก็เหมือนกันนะครับว่าถ้าหากคนไหนเนี่ยที่ที่ คิดว่าจะต้องใช้บริการ ดี เอ็น เอ เนี่ยเดี๋ยวเราจะเก็บแล้วเราก็จะตรวจสอบดำเนินการให้เช่นเดียวกับรายๆอื่นเหมือนกันคือขณะนี้ชิ้นเนื้อเน่าแล้วผมคิดว่าชิ้นเนื้อเนี่ยคงคงลำบากนะครับในการที่จะตรวจ ดี เอ็น เอ ตามปกติที่จะตรวจนิวเคลียสเนี่ยแต่ว่าสิ่งที่เราจะใช้ก็คืออาจจะเป็นในส่วนของกระดูกอ่อนนะครับหรือไม่ก็กระดูกต้นขาซึ่งตรงนี้เราจะต้องเอาเข้าไปในกระบวนการของเอ่อไปบดกระดูกแล้วก็เข้าสู่กระบวนการสกัด ดี เอ็น เอ นะครับก็เราคิดว่าทำที่ของเราเนี่ยสะดวกแล้วเดี๋ยวเราก็จะรีบดำเนินการในส่วนนี้เพราะว่าเรามีอุปกรณ์ที่บรรจุแล้วก็มีอุปกรณ์ทำความเย็นเนี่ยเอามาสำหรับเตรียมสำหรับการนี้ไว้แล้ว
ชิ้นเนื้อที่เน่าแล้วคิดว่าคงลำบากในการตรวจ ดี เอ็น เอ ตามปกติที่จะตรวจสอบหานิวเคลียส สิ่งที่เราจะใช้แทนคือกระดูกอ่อน หรือไม่ก็กระดูกต้นขา ซึ่งต้องนำเข้าสู่กระบวนการป่นกระดูก แล้วเข้าสู่กระบวนการสกัด ดี เอ็น เอ ซึ่งคิดว่าเอาไปทำที่เราจะสะดวกกว่า ภารกิจพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์เครื่องบินของสายการบินลาวแอร์ไลน์ตกกลางลำน้ำโขงของเจ้าหน้าที่ชุดพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลของไทยใช้เวลานานเกือบหนึ่งสัปดาห์เต็มก็สามารถพิสูจน์ยืนยันเอกลักษณ์บุคคลของคนไทยทั้งห้าคนได้ครบถ้วนก่อนที่จะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำศพของคนไทยทั้งห้าคนกลับประเทศนอกจากนี้ยังให้การช่วยเหลือในการตรวจพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์เดียวกันอีกจำนวนหนึ่งซึ่งเป็นผู้โดยสารที่ประกอบด้วยชาวลาว สิบเจ็ด คนฝรั่งเศส เจ็ด คนไทย ห้า คนออสเตรเลีย ห้า คนเกาหลีใต้ สาม คนเวียดนาม สอง คนและจีนสหรัฐอเมริกาแคนาดาไต้หวันมาเลเซียอีกชาติละหนึ่งคน การปฏิบัติงานของตำรวจชุดพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลชุดนี้ได้รับการยอมรับจากทางการลาวและประเทศอื่นๆว่าปฏิบัติงานได้ตามมาตรฐานสากลสมควรได้รับการยกย่องเช่นเดียวกับชุดค้นหาผู้เสียชีวิตที่ประกอบด้วยทหารเรือไทยอาสาสมัครหน่วยกู้ภัยจากจังหวัดอุบลราชธานีที่เข้าไปช่วยเหลือประเทศเพื่อนบ้านด้วยจิตอาสาอย่างแท้จริง
ครับชุดปฏิบัติการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลชุดนี้นะครับได้รับการยอมรับเป็นสากลนะครับ การตรวจ ดี เอ็น เอ และการตรวจพิมพ์ฟันนะครับสามารถยืนยันได้ตามหลักนิติวิทยาศาสตร์ และสามารถนำร่างห้าคนไทยกลับบ้านได้นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับกลับมาพบกับผมและทีมงานได้ใหม่ครั้งต่อไปสวัสดีครับ